การรายงานตามข้อตกลง ในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา รอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง การพัฒนาสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์และยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยสภาพปัญหา ของสกรระดับอำเภองาว ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับต่ำ ครูขาดทักษะในการพัฒนาตนเองโดยใช้เทคโนโลยี เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้สถานศึกษา ไม่มีรูปแบบ แนวทาง เครื่องมือ กระบวนการติดตามผู้เรียน เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรระดับอำเภองาว ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลแก้ปัญหา และจากการพัฒนาบุคลากรดังกล่าวในปีงบประมาณที่ผ่านมาทำให้สถานศึกษามีสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยครูผู้สอนที่ได้รับการพัฒนาตามโครงการ ได้ดำเนินการจัดทำบทเรียนออนไลน์ Google Site โดยนำไปใช้กับผู้เรียนทั้งสามระดับชั้น เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ของสกรระดับอำเภองาว ให้มีคุณภาพ และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้ตรงตามความถนัด และตามศักยภาพ เพื่อให้การพัฒนาต่อยอดบทเรียนออนไลน์ Google Site ให้ประสบความสำเร็จ และเป็นการพัฒนาสื่ออย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องพัฒนาสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน ทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภองาว จึงได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการใช้เทคโนโลยีจัดทำสื่อวีดิทัศน์สำหรับการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้บุคลากรสามารถนำความรู้มาพัฒนาสื่อวิดีทัศน์ โดยการปรับปรุง และพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนเพิ่มผลสัมฤทธิ์และยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บรรลุค่าเป้าหมายสถานศึกษา และมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ข้าพเจ้า จึงได้มีการดำเนินการพัฒนาบุคลากร เพื่อจัดทำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์และยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมกับคณะข้าราชการครู และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว โดยมีการวิเคราะห์สภาพปัญหานำมาสู่การออกแบบระบบช่วยเหลือผู้เรียน โดยดำเนินการพัฒนาสื่อเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ พึงพอใจในการรับบริการ ผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับดีขึ้นไป และผู้เรียนได้เรียนรู้ และรับบริการผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มีทักษะทางวิชาการ นำไปใช้ในการพัฒนาตนเองให้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ครูร้อยละเก้าสิบ ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียน การสอน ครูสามารถพัฒนาสื่อทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล นำไปจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ สถานศึกษา มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล โดยการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของสถานศึกษา และสถานศึกษา สามารถนำสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมการศึกษา บทเรียนออนไลน์ Google Sites เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้และช่วยเหลือผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และจัดการศึกษาที่มีคุณภาพบรรลุค่าเป้าหมาย และมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด